สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ พบกับช่องพลายตาคำนะครับ เป็นผลไม้ที่ คุณแม่ครกกี้นะครับ ท่านเมตตานะครับ เป็นกล้วยนะครับ ส่งมาให้คุณตานะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะครับ ได้รับแล้วนะครับ ช่องพลายวันชัยมาส่งให้แล้วนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาช้างชรานะครับ เมตตาคนตาคำนะครับ ช้างชรา 73 ปีนะครับ ได้ทานผลไม้หวานๆนะครับบำรุงร่างกายนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ กล้วยมาถึงแล้วนะครับกล้วยมาให้คุณตาแล้วนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ นี่เป็นบ้านคุณตานะครับ ยังไม่มีกันศาสตร์นะครับพวกควานไร้สะสมกันศาสตร์ทุกวันนะครับ ยังรอคะแนนกันศาสตร์อยู่นะครับ บ้านจะสูงนะครับ สูงไปหน่อยนะครับ สูงให้พ้นจากงวงจากงาเขานะครับ ต้องมีกันศาสตร์อย่างน้อยข้างหนึ่งนะครับ เวลาฝนตกมีลมจะได้ไม่เปียกนะครับ ขอบคุณ พ่อใจบุญคุณแม่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่เมตตาให้คุณตาได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่โคกี้นะครับ ที่ท่านเมตตา ให้กล้วยนะครับ กล้วยคุณตานะครับ ได้รับแล้วนะครับ ช่องพลายวันชัยมาส่งให้แล้วนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับ ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ เดี๋ยว อันแจ่มหมดแล้วแม่มีพี่มือละ
แจ่มไอ้กระทายธรรมดา
ไอ้ที่แจ่มบุญละเนี่ยละ แล้วก็ค่อยปิด
สาธุบุญกับคุณแม่ครกกี้ด้วยนะคะท่านเมตตาครอบครัว พลายตาคำนะคะ ค่ะเป็นกล้วยนะคะ คุณแม่จ๋าค่ะ ได้รับแล้วค่ะ ช่องพลายวันชัย ได้มาส่งตอนเช้านะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะขอให้คุณแม่และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ คุณแม่จ๋า
อ่านให้ก่อนนะครับ
ต้องหักให้ก่อนนะคะ ทานเป็นหวีเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วค่ะ คุณตาอายุเยอะแล้วค่ะ73 ปีค่ะ ต้องหักเป็นชิ้นๆก่อนค่ะ ถึงจะทานได้เคี้ยวได้ค่ะ ทุกวันกินหญ้าก็กินได้แต่ใบกับยอดนะคะต้นก็เลี้ยวเต็มทุกวันเลยค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ครกกี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ
วิธีทางนอกของ
อันนี้บ้านคุณตานะคะ สวัสดีครับเนเร็ว สวัสดีครับ ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะสาธุสาธุบุญด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ